Saosisaket Esanthaistyle สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะมื้อนี้มาพ้อกับ Saosisaket อีกคือเก่าจ้ามื้อนี้ Saosisaket มาพร้อมเมนูแซ่บค่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า มื้อนี้สิมาชวนพี่ชวนน้องขึ้นไปทางเหนือนำกันเด้อจ้าพี่น้องมากินขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า นี่ เต็มถาดใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง มีตีนไก่นะคะ นี่มีเลือดด้วยจ้า ดอกงิ้ว หมูสับนะคะ อุ้ย พริกเผาเป็นตาแซ่บผักเคียงจ้ะพี่น้อง กะหล่ำค่ะ นี่จ้ะ ผักกาดดองนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็ถั่วงอกจ้า พริกหวานเพิ่มความสวยงามของคลิปนะคะ แรดิชค่ะ ผักกรีนคอส แล้วก็ผักสลัดนะคะ บีบมะนาวลงไปจ้า นี่บีบลงไปเลย แซ่บๆพี่น้องนี่ มักเปรี้ยวหลายเปรี้ยวหน่อยก็ใส่ลงไปจ้า นี่พอดีจ้ะ เอามาสามเพียง ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มค่ะ ดูค่ะ เลิศค่ะ มาจ้ะ โอ้ยแซ่บมาก ใส่ส้อมสาวอ่ะพี่น้อง ก่อนเลือก มื้อนี้ได้ดอกไม้จ้ะพี่น้อง มาแบบสาวเหนือ สาวเหนือเพิ่นสิมักเกล้าผม แล้วเพิ่นก็สิมีปิ่นมีดอกไม้ไว้ปักผมเนาะ Saosisaket ปลูกดอกดาวเรืองไว้กระถางน้อยๆ บัดเทื่อนี้ก็เลยเก็บมาปักเบิ่ง เป็นอีกหนึ่งน้ำยาที่ชอบมากค่ะ ใส่มือ ใส่ทั้งซ้อน ใส่ทั้งมือ มันค่อยแซ่บ โซตีนไก่เนี่ยจักหน่อย ปลูกไว้กระถางน้อยๆ เพิ่นก็เลยออกดอกน้อยๆ เบิ่งติล่ะ ดอกงิ้ว แซ่บ พริกทอดพี่น้อง ขนมจีนภาคเหนือก็สิเป็นน้ำเงี้ยวเนาะ ภาคกลางกะกะทิ ภาคอีสานกะน้ำยาป่า น้ำยาป่น ภาคใต้กะแกงไตปลาเนาะพี่น้อง เอาตีนไก่ไว้อ่างพี่น้อง <laughs> บ่ทันดูดดอก เอาหมกไว้บนนี้ แซ่บ แซ่บแซ่บ เหลืออันน้ำยาแกงไตปลาเด้พี่น้อง ที่ Saosisaket ยังบ่ทันได้กิน ตั้งแต่เกิดมาบ่ทันเคยกินจักเทื่ออยู่ เดี๋ยวสิลองไปหามากินเบิ่ง โอ้ย ซดน้ำแฮงโพด <laughs> ภาษาเหนือ แซ่บแฮง เขาเว้าว่าจั่งใดเกาะ ลำแต๊ๆ เจ้า แม่นบ่ สาวเส้นยาวๆ คำใหญ่ๆ แล้วก็หูดบัดนี้ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ไปหาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อพี่น้อง ตีนไก่เปื่อยดีขนาด กินแล้วก็สิทำความสะอาดห้องจ้าพี่น้อง แซ่บคักขนาดจ้ะ ดอกงิ้วอะ เดี๋ยวบ่เห็น ใส่ไปหน่อยหนึ่ง ผักเยอะๆ ผักหลายก็แซ่บหลาย อร่อยจนหยุดบ่ได้เลย ลำแต๊ๆ เจ้า โอ้โห บักพริก แซ่บ ทั้งมือทั้งช้อน กินช้อนกะแซ่บ กินมือกะแซ่บ ฟ้าวกินบ่ปากบ่เว้า <coughs> อยากเฮ็ดอันคลิปเวลาโดน ก็เลยฟ้าวกิน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป Saosisaket Esanthaistyle จ้า สาวศรีสะเกษฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Saosisaket ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ Saosisaket จ้า มื้อนี้ Saosisaket ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย